อันนี้ คืนมาที่วีระเทพครับ วีระเทพเปิดต่อลูกนี้แล้วเบิ้ลเร็วครับสะดอเอาบอลสุดท้ายหลุดมาจิกอีกทีนึงเรียบร้อยครับ เอาจนได้ครับ4-2ครับจากตัวสำรองธีรพลเยาะเย้ยนาที 83 ครับ
ต่อ2ครับเมืองทองยูไนเต็ดครับหลังจากที่โดนสมุทรปราการซิตี้กดดันอยู่พักใหญ่ครับแล้วธีรพลโยเยยครับมาทำประตู ให้กับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเป็น4-2ครับดูครับลูกนี้สนอมมิสเยฟเบิ้ลมาจังหวะเดียวแล้วก็ลูกยิงของวิลเลียมป๊อปนะครับ ไปโดนเซฟแต่ว่าบอลมาเข้าทางคนเยอะๆอยู่นั้นอยู่พอดีครับตวัดด้วยเท้าขวาเข้าไปครับ4-2นะครับ นาทีที่ 83นะครับ
ปฏิวัตินี่ก็ช่วยเต็มที่เลยครับอุตส่าห์เซฟลูกยิงของป๊อปจังหวะแรกได้ก่อนครับจ่อๆเลยครับแต่ว่าบอลมันไม่ไปไหนครับ มันหยุดอยู่ตรงเส้นหน้าประตูครับแล้วธีรพลก็วิ่งมาเคาะด้วยขวาเข้าไปครับ แล้วครับประตูนี้ถือว่าลดความกดดันของเจ้าถิ่นไปได้เยอะเลยครับ
แล้วก็เป็นประตูที่ 4 ของธีรพลเยอะๆด้วยนะครับ
ยิงทีมเก่าครับ